วันนี้เนี่ยเราจะทำวีซ่าไปอังกฤษ ไปอาบน้ำ มาบำรุงผิวกันค่ะอะไรมั่งเนี่ย เอวาแคลเซียมลูกขาดไม่ได้เลยแคลเซียม แคลเซียมสเปรย์น้ำแร่สมุนไพรโอ้ไปที่ไหนก็พก ไปที่ไหนก็ต้องใช้นะฮะ หอมแบบเย็นๆสดชื่นนะ อืม นุ่มนิ่มมากเลย ของ เจ ซี นะคะทรีทเมนต์ รุมปัญญา ตัวเนี้ย เอ่อเป็นตัวที่เจี๊ยบไม่ค่อยประทับใจเลยแล้วก็กำลังสากำลังสั่งกันแดดอีกแบรนด์หนึ่งมาลองใช้อยู่นะคะถ้าเกิดว่าใช้โอเค ในระหว่างที่รอกันแดดเรเวียเดี๋ยวจะจะนำมาจำหน่ายให้กับทุกคนนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะเอ่อแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ของคูนานานะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะลองใช้ดูก่อนนะคะ คือของใครที่ผลิตมามันเจี๊ยบคิดว่าก็ดีหมดแหละมันอยู่ที่ว่า จริตเราอ่ะเออมันตรงกับความต้องการที่เราจะใช้งานหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาทาคอทาตรงจุดส่วนไหนอะไรก็ว่าไปนะคะ เปลี่ยนที่ค่ะร้อนเดี๋ยวกันยาจะยืดผมก่อนไปอังกฤษเดือนตุลาอย่างนั้นปล่อยให้ผมฟูถ่ายรูปไม่สวยได้ยังไงไปถึงนู่นแล้วอ่ะ ใช่ไหม จะมีของใหม่ก็คือตัวก็อตมานิลิปสำหรับเด็ก ลิปสำหรับเด็กเป็นลิปออร์แกนิกถ้าทุกคนใช้นิ้วเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้เห็นไหม cotton bud เนี่ย เริ่มแรกทุกคนต้องทาบางๆก่อนนะเพราะว่าสีมันเข้มมากค่ะ เห็นไหมกลิ่นมันจะออกนมนมที่มีลิปจะหมดแล้วนะจะแนะนำตัวนี้เลยคือมันเลิศมากค่ะเด็กจะไปแต่งหน้าออกกิจกรรมทาได้เลยตัวนี้เพราะว่าเขาทำมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลย อันแน่ <laughs> ต่อไปทาแป้งนะคะ มาบริษา ตอนนี้เหลืออยู่สิบกว่าตลับ หมดแล้วก็หมดเลยทั้งหมดแล้วจะได้ใช้แป้งไลท์แคร์ กลับไปใช้แป้งไลท์แคร์เหมือนเดิมเนาะเป็นแป้งสมุนไพรเนาะคือมันก็มันมันโอเคกว่าแป้งเด็กนั่นแหละ แต่ยังไง feeling แตกต่างกันอยู่แล้วคือถ้าเป็นแป้งสมุนไพรมันจะเป็นสไตล์แบบนี้เหมือนคนแต่งหน้าแต่ไม่ได้แต่งนึกออกว่าแต่ถ้าเป็นแป้งเด็กทั่วไปเป็นแป้งสีขาวเนื้อมันก็ขาวไงมันก็จะเหมือนคนเอ่อเหมือนทาฟิล์มขาวๆอะนึกออกไหมมันคนละ feeling ค่ะทุกคนไปเราเดินทางกันต่อไปค่ะ ทางได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มารอรถจะไปอนุสาวรีย์นะคะ หัวเปียก เราก็มาถึงอนุสาวรีย์แล้วนะคะเราจะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะ สวยนะค่ะ ค่ะทุกคน
Station Nana.
เราก็ออกไปที่ทางออกสามสี่นะคะ ต้องสอดบัตรให้เราเลี้ยวเข้าเนี่ยค่ะสุขุมวิทไปทางสุขุมวิทซอยแปดเนาะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าที่นี่ฝรั่งเยอะมากเลยค่ะทุกคนอันนี้พอถึงทางตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไปทางฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งซอยเลขที่ นี้เรารอเวลา สิบหกจุดหนึ่งห้า นะคะแล้วก็ เราจะขึ้นไปก่อนเวลาห้านาทีนะคะต่อคิวแบบนี้มันต้องต่อคิวทุกคน นี้เราก็รอเรียกคิวนะคะ รอคิวเยอะมากค่ะ ลงถนน รอหนึ่งหก